ปีพศ สองพันเก้าสิบแปด ณ พระราชวังพิษณุโลก เสียงร้องไห้ของทารกแรกเกิด ดังก้องไปทั่วพระราชวัง ไม่มีใครรู้ว่าเด็กน้อยคนนี้จะกลายเป็นวีรบุรุษที่ปลดปล่อยแผ่นดินสยามจากการครอบงำของพม่าในอนาคต เมื่อพูดถึงสมเด็จพระนเรศวรมหาราช เราจะพูดถึงชายผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดคนหนึ่งในประวัติศาสตร์ไทย แต่ก่อนที่จะเป็นพระมหากษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ เขาก็เป็นเพียงเด็กน้อยที่เกิดมาในยุคที่แผ่นดินไทยเต็มไปด้วยความวุ่นวาย สมเด็จพระมหาธรรมราชาธิราช หรือสมเด็จพระมหาธรรมราชาที่หนึ่ง พระราชบิดาของพระนเรศวร ขณะนั้นเป็นกษัตริย์พิษณุโลกที่อยู่ภายใต้อำนาจอยุธยา ในขณะที่อยุธยาเองก็ต้องเผชิญกับแรงกดดันจากพม่าอย่างต่อเนื่อง คุณลองคิดดูสิ ถ้าเราเกิดมาในยุคที่บ้านเมืองเต็มไปด้วยสงคราม ที่ข้าศึกสามารถมาบุกรุกได้ทุกเมื่อ เราจะเติบโตขึ้นมาเป็นอย่างไร เด็กน้อยนเรศวรเติบโตขึ้นมาท่ามกลางเสียงเกราะคำราม เสียงกีฬาม้า และเสียงคำสั่งของทหาร ตั้งแต่เด็ก พระนเรศวรก็ได้รับการศึกษาทั้งวิชาการและวิชาการต่อสู้ พระราชบิดาทรงเข้าใจดีว่าในยุคนี้เจ้าชายที่จะมีชีวิตรอดได้ต้องเป็นทั้งนักปราชญ์และนักรบ ดังนั้นตั้งแต่พระองค์ทรงพระเยาว์ก็ได้เรียนรู้ทั้งพระพุทธศาสนา วรรณคดี และศิลปะการทำสงคราม แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ เด็กน้อยนเรศวรได้เรียนรู้ความหมายของคำว่า เสรีภาพ ผ่านการมองเห็นความทุกข์ยากของประชาชน ที่ต้องส่งเสียงรำพันให้แก่พม่า และการมองเห็นพระราชบิดาที่บางครั้งต้องก้มหัวให้กับผู้ที่เขาไม่ปรารถนาจะเคารพ ตรงนี้แหละที่น่าสนใจ ประวัติศาสตร์บอกเราว่า พระนเรศวรทรงเป็นเด็กที่ฉลาดมาก มีความจำดี และที่สำคัญที่สุดคือ ทรงมีจิตใจที่แข็งแกร่ง ไม่ยอมแพ้ต่อปัญหาใดๆ เมื่อพระองค์ทรงพระเยาว์เก้าพรรษา เหตุการณ์ใหญ่ที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของพระองค์ก็เกิดขึ้น กองทัพพม่าโจมตีอยุธยา และสมเด็จพระมหาจักรพรรดิทรงตัดสินใจส่งพระราชโอรสไปเป็นตัวประกันที่พม่า ลองนึกภาพดูสิ เด็กน้อยอายุเก้าขวบ ต้องจากบ้านจากพ่อแม่ไปอยู่ในแผ่นดินข้าศึก ไม่รู้ว่าจะได้กลับมาเมื่อไหร่ หรือจะได้กลับมาหรือไม่ แต่นี่คือจุดเริ่มต้นที่หล่อหลอมพระองค์ให้กลายเป็นนักสู้ที่ยิ่งใหญ่ ปีพศ สองพันหนึ่งร้อยเจ็ด เด็กน้อยนเรศวรและพระนเรศต้องเดินทางไปยังกรุงหงสาวดี ท่ามกลางการส่งเสียงร้องไห้ของนางสุพรรณกัลยา พระราชมารดา และความเศร้าโศกของราษฎรพิษณุโลก แต่ที่น่าสนใจคือ เด็กน้อยนเรศวรไม่ได้แสดงความกลัวหรือเศร้าโศกต่อหน้าใคร พระองค์ทรงเดินไปข้างหน้าด้วยความมั่นใจ ราวกับว่าการเดินทางครั้งนี้ไม่ใช่การไปเป็นตัวประกัน แต่เป็นการไปเรียนรู้ความแข็งแกร่งจากข้าศึก นี่คือบุคลิกของพระนเรศวรที่เราจะเห็นตลอดชีวิตของพระองค์ ไม่ว่าจะเผชิญกับสถานการณ์ใดก็ตาม พระองค์จะแปลงให้เป็นโอกาสในการเรียนรู้และเติบโต การเป็นตัวประกันที่พม่านี้จะเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดในชีวิตของพระองค์ เพราะที่นั่นพระองค์จะได้เรียนรู้ศิลปะการทำสงคราม ได้ศึกษาจุดแข็งและจุดอ่อนของข้าศึก และที่สำคัญที่สุดคือ ได้สร้างมิตรภาพกับพระมังระ เจ้าชายพม่าที่จะกลายเป็นทั้งเพื่อนและศัตรูของพระองค์ในอนาคต ถ้าเรามองย้อนกลับไป เราจะเห็นว่าการเป็นตัวประกันนี้ไม่ใช่โชคร้าย แต่เป็นโอกาสที่ชะตาได้มอบให้กับพระองค์ เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับภารกิจอันยิ่งใหญ่ที่รอเขาอยู่ เด็กน้อยที่เกิดในยุคสมรภูมิคนนี้จะเติบโตขึ้นมาเป็นตำนานแห่งความกล้าหาญ จะเป็นแสงสว่างแห่งความหวังในยุคมืดมิดของการถูกครอบงำ และจะเป็นผู้นำที่จุดประกายไฟแห่งการต่อสู้เพื่อเสรีภาพให้กับลูกหลานคนไทย ในตอนต่อไปเราจะติดตามเด็กน้อยนเรศวรยังแผ่นดินพม่า เพื่อดูว่าเขาจะเรียนรู้อะไรบ้างในแผ่นดินข้าศึก และเพื่อนใหม่ที่ชื่อพระมังระจะเป็นอย่างไร เสียงเกือกม้าเคาะเข็มผ่านหูเขาต่างๆ ขณะที่ขบวนเดินทางสู่กรุงหงสาวดี เด็กน้อยนเรศวรนั่งเงียบๆบนหลังช้าง สายตาเฉียบคมมองไปยังทิศทางที่ไม่เคยไปมาก่อน แต่ในใจไม่มีความกลัว มีเพียงความอยากรู้อยากเห็น กรุงหงสาวดีในสมัยนั้นเป็นเมืองที่รุ่งเรืองมากเมืองหนึ่งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เมื่อเด็กน้อยนเรศวรเดินทางมาถึงที่นี่ เขาไม่ได้เจอกับเมืองที่ด้อยพัฒนาอย่างที่คาดไว้ แต่กลับเป็นเมืองที่มีความเจริญรุ่งเรือง มีศิลปะวัฒนธรรมที่งดงาม และที่สำคัญที่สุดคือมีระบบการปกครองที่เข้มแข็ง สิ่งแรกที่พระองค์ต้องเผชิญ คือการปรับตัวเข้ากับวิถีชีวิตที่ต่างออกไป ภาษาที่ต่างกัน ขนบธรรมเนียมที่ต่างกัน และที่สำคัญคือการรู้จักพระมังระเจ้าชายพม่าที่อายุใกล้เคียงกัน พระมังระหรือที่เรียกกันว่านันทบุเรง เป็นเจ้าชายที่มีความสามารถไม่แพ้พระนเรศวร เขาเก่งทั้งการต่อสู้ การเรียนรู้ และมีความเป็นผู้นำติดตัวมาแต่กำเนิด สิ่งน่าสนใจคือ แม้ว่าทั้งสองจะเป็นเจ้าชายจากสองอาณาจักรที่เป็นศัตรูกัน แต่เมื่อได้อยู่ร่วมกัน กลับเกิดมิตรภาพที่แน่นแฟ้น การเป็นตัวประกันไม่ได้หมายความว่าจะถูกขังหรือทำโทษ แต่พระนเรศวรและพระมังระได้รับการศึกษาและฝึกฝนเหมือนกับเจ้าชายพม่าคนอื่นๆ ทั้งคู่ได้เรียนรู้ศิลปะการทำสงคราม ศิลปะการปกครอง และศิลปะการใช้ชีวิตในราชสำนัก พระนเรศวรเป็นเด็กที่เรียนรู้ได้เร็วมาก พระองค์ไม่เพียงแต่เข้าใจภาษาพม่าได้อย่างรวดเร็ว แต่ยังสามารถเข้าใจจิตใจและวิธีคิดของคนพม่า ซึ่งสิ่งนี้จะเป็นประโยชน์อย่างมากในอนาคต ที่น่าสนใจคือ ระหว่างที่อยู่ในพม่า พระนเรศวรได้เรียนรู้ศิลปะการทำสงครามแบบพม่า ซึ่งเป็นการผสมผสานระหว่างการใช้ช้างศึก การใช้ม้าศึก และการใช้ทหารราบ พระองค์ไม่เพียงแต่เรียนรู้ แต่ยังสามารถปรับปรุงและพัฒนาให้เหมาะกับรูปแบบการทำสงครามของไทย วันเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว ทั้งพระนเรศวรและพระมังระเติบโตขึ้นมาจากเด็กน้อยสู่หนุ่มน้อย ความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองแน่นแฟ้นขึ้นเรื่อยๆ พวกเขาเล่นด้วยกัน เรียนรู้ด้วยกัน ฝึกฝนด้วยกัน และที่สำคัญคือไว้วางใจซึ่งกันและกัน แต่ในขณะเดียวกัน พระนเรศวรก็ไม่เคยลืมว่าพระองค์เป็นใคร เป็นมาจากไหน และมีภารกิจอะไรในอนาคต พระองค์เก็บรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับความแข็งแกร่งของพม่า จุดอ่อนของพม่า และวิธีการที่จะสามารถเอาชนะพม่าได้ สิ่งที่พระองค์ค้นพบคือ ความแข็งแกร่งของพม่าอยู่ที่ความสามัคคีและระเบียบวินัย แต่จุดอ่อนคือการพึ่งพาอาศัยนักรบส่วนบุคคลมากเกินไป และการไม่ค่อยปรับปรุงยุทธวิธีใหม่ๆ ระหว่างนี้สถานการณ์ทางการเมืองก็เปลี่ยนแปลงไป กรุงศรีอยุธยาได้หลุดพ้นจากการครอบงำของพม่าได้ชั่วคราว และสมเด็จพระมหาธรรมราชาได้ส่งสาสารมาขอให้พระราชโอรสกลับมา การตัดสินใจเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะถ้าพระนเรศวรกลับไป อาจหมายความว่าพิษณุโลกจะต้องเผชิญกับการโจมตีจากพม่าอีกครั้ง แต่ในขณะเดียวกัน การอยู่ต่อไปในพม่าก็ไม่ใช่ทางออกที่ดีสำหรับอนาคต ที่น่าสนใจคือ พระมังระเองก็เข้าใจสถานการณ์นี้ เขารู้ว่าเพื่อนรักของเขาไม่สามารถอยู่ในพม่าตลอดไปได้ แต่เขาก็รู้ว่าการจากไปของพระนเรศวรอาจหมายถึงการเป็นศัตรูกันในอนาคต คืนหนึ่ง ก่อนที่จะตัดสินใจ ทั้งสองนั่งคุยกันใต้แสงจันทร์ พระมังระพูดว่า ถ้าวันหนึ่งเราต้องเผชิญหน้ากันในสนามรบ ข้าหวังว่าเราจะยังคงเคารพในตัวกันและกัน พระนเรศวรตอบว่า ข้าก็หวังเช่นกัน แต่ข้าจะไม่ยอมให้อะไรมาขวางทางการปกป้องแผ่นดินของข้า บทสนทนานี้แสดงให้เห็นถึงความเป็นผู้ใหญ่ของทั้งสองคน และการเข้าใจบทบาทหน้าที่ของตัวเอง ในที่สุด ปีพศ สองพันหนึ่งร้อยสิบสี่ พระนเรศวรก็ได้รับอนุญาตให้กลับสู่พิษณุโลก หลังจากใช้เวลาในพม่าเป็นระยะเวลา เจ็ด ปี ระยะเวลาสั้นๆนี้ได้เปลี่ยนเด็กน้อยให้กลายเป็นหนุ่มน้อยที่เต็มไปด้วยความรู้ ความสามารถ และที่สำคัญคือวิสัยทัศน์ที่ชัดเจน การเดินทางกลับสู่พิษณุโลกครั้งนี้ไม่ใช่การกลับบ้านของเด็กน้อยที่ไร้เดียงสา แต่การกลับมาของนักรบหนุ่มที่พร้อมจะเผชิญกับความท้าทายที่รอเขาอยู่ ปีต่อมาสิ่งที่พระองค์ได้เรียนรู้ในพม่าจะกลายเป็นพื้นฐานสำคัญในการสร้างยุทธศาสตร์เพื่อปลดปล่อยสยามจากการครอบงำของพม่า ในตอนต่อไปเราจะติดตามพระนเรศวรในการกลับสู่พิษณุโลก และเริ่มต้นการเตรียมพร้อมสำหรับภารกิจอันยิ่งใหญ่ที่กำลังจะมา เสียงกระบฏเกือกม้าเคาะพื้นดินแผ่นดินพิษณุโลก ขณะที่ขบวนเดินทางคืนบ้านค่อยๆ ปรากฏขึ้นจากเส้นขอบฟ้า ราษฎรที่ยืนรอคอยตลอดเส้นทาง ต่างพากันเซ็งแซ่ด้วยความดีใจ เพราะเจ้าชายน้อยของเขาได้กลับมาแล้ว แต่คนที่กลับมาในวันนี้ไม่ใช่เด็กน้อยที่จากไปเมื่อ เจ็ด ปีก่อน หนุ่มนักรบอายุ สิบหก ปี ที่นั่งบนหลังช้างขบวนหน้า มีสายตาเฉียบคม ท่าทางแน่วแน่ และที่สำคัญคือมีออร่านักรบที่ไม่เคยมีมากก่อน สมเด็จพระมหาธรรมราชาที่ยืนรอคอยบนพระที่นั่ง ก็ทรงประหลาดใจไม่น้อยกับการเปลี่ยนแปลงของพระราชโอรส เด็กน้อยที่เคยวิ่งเล่นในพระราชวัง กลับมาในฐานะนักรบหนุ่มที่เต็มไปด้วยความมั่นใจ พระราชบิดา พระนเรศวรเข้าไปกราบทูลด้วยเสียงที่แน่นแฟ้น พระราชโอรสกลับมาแล้ว ดีใจที่ได้เห็นพระองค์กลับมาอย่างปลอดภัย สมเด็จพระมหาธรรมราชาทรงตอบ พร้อมรอยยิ้ม แต่ในพระนัยตาสะท้อนถึงความประหลาดใจ วันแรกที่กลับมา พระนเรศวรใช้เวลาในการทรงศึกษาสถานการณ์ปัจจุบันของพิษณุโลก พระองค์ได้ทรงเห็นว่าเมืองที่เคยเจริญรุ่งเรืองกลับซึมเศร้า ราษฎรมีความกังวลในดวงตา และที่สำคัญคือกองทัพไม่ได้รับการฝึกฝนอย่างเป็นระบบ สิ่งแรกที่พระองค์ทรงทำคือการปรับปรุงกองทัพ จากการเรียนรู้ในพม่า พระองค์ทรงเข้าใจว่าการทำสงครามในยุคนี้ไม่ใช่เรื่องของความกล้าหาญเพียงอย่างเดียว แต่ต้องมีความเป็นระบบ มียุทธวิธีที่ชัดเจน และมีการเตรียมพร้อมที่ดี พระองค์ทรงเริ่มจากการฝึกฝนตัวเอง ทุกเช้าพระองค์จะทรงฝึกดาบ ฝึกการขี่ช้าง ฝึกการใช้หอก และฝึกการยิงธนู ไม่ใช่เพียงแค่ฝึกเพื่อฝึก แต่ฝึกเพื่อเปลี่ยนข้อเสียของการทำสงครามแบบไทยให้ดีขึ้น จากนั้นพระองค์ก็ทรงเริ่มฝึกฝนทหาร การฝึกฝนไม่ใช่แบบหยาบๆ แต่การฝึกฝนที่มีระบบ มีขั้นตอน และมีการใช้ความรู้ที่ได้เรียนรู้มาจากพม่า ผสมผสานกับศิลปะการทำสงครามแบบไทย ผลที่ได้คือ ภายในไม่กี่เดือน กองทัพพิษณุโลกมีการพัฒนาขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ทหารมีวินัย มีแรงจูงใจ และที่สำคัญคือมีความเชื่อมั่นในตัวผู้นำ ขณะเดียวกัน พระองค์ก็ไม่ได้ลืมด้านการปกครอง พระองค์ทรงเข้าใจว่าการทำสงครามที่ยั่งยืนต้องมีการสนับสนุนจากประชาชน ดังนั้น พระองค์จึงทรงใส่ใจในการพัฒนาเศรษฐกิจ การค้าขาย และการสร้างความมั่นคงให้กับประชาชน สิ่งที่น่าสนใจคือ พระองค์ไม่ได้ทรงเปลี่ยนแปลงแบบปฏิวัติ แต่ทรงเปลี่ยนแปลงแบบค่อยเป็นค่อยไป พระองค์ทรงเข้าใจว่าการเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืนต้องการการเปลี่ยนแปลงที่ทุกคนยอมรับ ระหว่างนี้ข่าวสารจากภายนอกก็ไม่ดี พม่าได้เริ่มขยายอำนาจอีกครั้ง และมีการเตรียมพร้อมสำหรับการยกทัพใหญ่ เพื่อมาปราบปรามอาณาจักรต่างๆ ที่พยายามจะหลุดพ้นจากการครอบงำ ปีพศ สองพันหนึ่งร้อยสิบห้า ข่าวที่พระองค์ไม่อยากได้ยินก็มาถึง พระบายินนองกษัตริย์พม่าได้ทรงตัดสินใจยกทัพมาปราบปรามอยุธยาอีกครั้ง และครั้งนี้ท่านต้องการให้พิษณุโลกส่งกำลังไปช่วยรบด้วย นี่คือช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุดสำหรับพระองค์ ในฐานะลูกชายของสมเด็จพระมหาธรรมราชา พระองค์ต้องเชื่อฟังพระราชบิดา แต่ในฐานะคนไทยที่รักแผ่นดิน พระองค์ไม่อยากไปต่อสู้กับคนไทยด้วยกัน แต่พระองค์ก็ทรงเข้าใจว่านี่เป็นโอกาสที่ดี เป็นโอกาสที่จะได้เห็นการทำสงครามแบบจริงจัง และเป็นโอกาสที่จะได้ประเมินความแข็งแกร่งของทั้งสองฝ่าย เมื่อกองทัพพิษณุโลกเดินทางไปร่วมรบกับพม่า พระองค์ได้เห็นความสามารถที่แท้จริงของกองทัพพม่า และได้เห็นจุดอ่อนของกองทัพไทยด้วย การรบในครั้งนี้ไม่ใช่การชนะหรือแพ้ แต่เป็นการเรียนรู้ที่ล้ำค่าสำหรับพระองค์ สิ่งที่น่าสนใจคือ ระหว่างการรบครั้งนี้ พระองค์ได้พบกับพระมังระอีกครั้ง ทั้งสองพบกันในฐานะนักรบที่อยู่ในกองทัพเดียวกัน แต่ทั้งคู่ต่างรู้ว่าสถานการณ์นี้จะไม่ยั่งยืน พระมังระพูด ขณะที่ทั้งสองนั่งดูดาวในค่ำคืนหนึ่ง เพราะเราไม่ใช่เด็กแล้ว พระนเรศวรตอบด้วยเสียงเศร้า และเราต่างมีหน้าที่ที่ต้องทำ ข้าหวังว่าเราจะไม่ต้องเผชิญหน้ากันเร็วเกินไป พระมังระพูดเสียงเศร้า ข้าก็หวังเช่นกัน พระนเรศวรตอบ แต่ข้าจะไม่ยอมให้อะไรมาขวางทางการปกป้องแผ่นดินของข้า บทสนทนานี้แสดงให้เห็นถึงความเศร้าใจของทั้งสองคน แต่ก็แสดงให้เห็นถึงความแน่วแน่ในหน้าที่ของแต่ละคนด้วย การรบครั้งนี้สิ้นสุดลงด้วยชีวิตของพม่า แต่สิ่งที่พระองค์ได้รับคือประสบการณ์ที่ล้ำค่า การเห็นจุดแข็งและจุดอ่อนของการทำสงครามแบบต่างๆ และที่สำคัญคือการเข้าใจถึงความจำเป็นของการเตรียมพร้อม กลับสู่พิษณุโลก พระองค์ทรงเริ่มเตรียมพร้อมอย่างจริงจัง พระองค์ทรงเห็นว่าการต่อสู้ครั้งใหญ่กำลังจะมาถึง และพิษณุโลกต้องเตรียมพร้อม การเตรียมพร้อมครั้งนี้ครอบคลุมทุกด้าน ตั้งแต่การฝึกฝนทหาร การเตรียมอาวุธ การสร้างเครื่องมือสงคราม การสร้างความสามัคคีในหมู่ประชาชน และที่สำคัญคือการสร้างเครือข่ายพันธมิตร พระองค์ทรงเข้าใจว่าพิษณุโลกเพียงลำพังไม่สามารถต่อสู้กับพม่าได้ จึงต้องมีการสร้างพันธมิตรกับเมืองต่างๆ ที่มีความต้องการเช่นเดียวกัน ระหว่างนี้พระองค์ก็ไม่ได้ลืมเรื่องการศึกษาและการพัฒนาตนเอง พระองค์ทรงศึกษาประวัติศาสตร์ ศึกษายุทธศาสตร์ และศึกษาการเมืองการปกครอง พระองค์ทรงเข้าใจว่าการเป็นผู้นำที่ดีต้องมีความรู้ทุกด้าน ปีพศ สองพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด เหตุการณ์ที่เปลี่ยนแปลงทุกอย่างก็เกิดขึ้น พระบายินนองได้ทรงสวรรคต และนันทบุเรงหรือพระมังระขึ้นครองราชย์แทน การเปลี่ยนแปลงนี้ทำให้สถานการณ์ทางการเมืองเปลี่ยนไป เพราะพระมังระเป็นกษัตริย์ที่มีความคิดต่างจากพระราชบิดา และมีความเข้าใจในตัวพระนเรศวรเป็นอย่างดี แต่ขณะเดียวกัน การที่เพื่อนเก่าขึ้นมาเป็นกษัตริย์ศัตรู ก็ทำให้สถานการณ์ซับซ้อนขึ้น เพราะทั้งสองต่างรู้ความสามารถของกันและกัน ในช่วงเวลานี้ พระองค์ทรงตัดสินใจที่จะแสดงความจงรักภักดีต่อพม่าให้ชัดเจน เพื่อซื้อเวลาและโอกาสในการเตรียมพร้อม แต่ในใจลึกๆ พระองค์ทรงวางแผนสำหรับสิ่งที่ใหญ่กว่า ก้าวแรกสู่การฟื้นฟูอำนาจได้เริ่มขึ้นแล้ว เด็กน้อยที่เคยไร้เดียงสาได้เติบโตขึ้นมาเป็นนักรบที่มีวิสัยทัศน์ และเป็นผู้นำที่เตรียมพร้อมจะเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ ในตอนต่อไปเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้น และจุดเริ่มต้นของการต่อสู้เพื่อเสรีภาพที่แท้จริง